สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการปฏิสนธินะคะ ระหว่างอสุจิแล้วก็เซลล์ไข่นั่นเอง ซึ่งก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องการปฏิสนธิเราก็ต้องมารู้ ระบบทางเดินสืบพันธุ์นะคะของสัตว์เพศเมียก่อนว่ามีอะไรบ้าง อันแรกเลยนะคะ มาดูตรงนี้ค่ะ ตรง ovary นะคะ ตรงนี้ก็คือรังไข่นั่นเอง รังไข่ในสัตว์เพศเมียก็จะมีหน้าที่หลักๆ ก็คือผลิตไข่แดง แล้วก็ผลิตฮอร์โมนเพศเมียนะคะ ถัดลงมา infundibulum นะคะ infundibulum ตรงนี้มีลักษณะเหมือนปากกระโถนรองรับการตกไข่นั่นเองนะคะ เป็นปากแตรนะคะ ต่อจากปากแตรมาก็จะเป็น ampulla นะคะ แล้วก็เลยจาก ampulla มาก็จะเป็น isthmus นะคะ เลยจาก isthmus ไปก็จะเป็น uterine horn ตรงตั้งแต่ isthmus ถึง ampulla พวกนี้นะคะ เราจะเรียกว่า uterine tube หรือท่อนำไข่เป็นท่อนะคะ แต่ตรงนี้ตรง uterine horn เนี่ยเราเรียกว่าปีกมดลูก แล้วก็จะกลายมาเป็นมดลูก แล้วก็จะเป็น cervix ก็คือคอมดลูก แล้วก็จะเป็นวาจิน่าต่อไปเนาะ ที่มาให้ดูตรงนี้เพราะว่า จะให้ดูจุดที่อสุจิเขามา fertilize กับไข่ค่ะ เขาไม่ได้ fertilize กันที่มดลูกหรือปีกมดลูกนะคะ จุดที่อสุจิกับไข่เจอกันแล้วมาปฏิสนธิกันอยู่ตรงที่เรียกว่า ampulla isthmus junction นะคะ ก็คือรอยต่อระหว่าง ampulla กับ isthmus นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นท่อนำไข่ ท่อมันเล็ก โอกาสที่อสุจิกับไข่จะเจอกันก็จะมีมากนะคะ ซึ่ง จากการอ่านมาเนี่ย พบว่าคุณจะให้พ่อวัวเนี่ยผสมจริงหรือจะผสมเทียมก็แล้วแต่คุณจะปล่อยอสุจิเป็นร้อยเป็นพันล้านเซลล์ที่ตรงปากมดลูกของเขาเนี่ยตรงตัวมดลูกของเขาเนี่ยจะ มีอสุจิว่ายผ่านอุปสรรคมากมายมาถึงตรง ampulla เนี่ยแค่ 10-100 เซลล์นะคะ หลังจากผสมพันธุ์ไปแล้วอสุจิจะใช้เวลาเคลื่อนที่ประมาณ 10-10 ชั่วโมง แหวกว่ายผ่านอุปสรรคมากมายนะคะ ผ่านตัวมดลูก ผ่านปีกมดลูก ผ่านเนี่ยค่ะ หลอดท่อนำไข่มาถึง ampulla แค่ 10-100 เซลล์แค่นั้นเองนะคะ แล้วจุดตรงรอยต่อระหว่าง ampulla กับ isthmus นี่แหละก็จะเป็นจุดที่ไข่กับอสุจิจะเจอกันนะคะ แล้วก็จะปฏิสนธิกัน มาดูรูปนี้เป็นรูปจริงนะคะ อันนี้คือรังไข่เนาะ ตรงนี้ก็คือปากแต เลยจากปากแตมาก็จะเป็น ampulla นะคะ ampulla ก็จะเป็น ท่อ ใหญ่ระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ต่อจาก ampulla มาก็จะเป็น isthmus นะคะ เลยจาก isthmus มาก็จะเป็นท่อเล็กๆนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมาต่อเข้าเป็น uterine horn นะคะ ก็คือตัวปีกมดลูกนั่นเอง เนี่ยค่ะ ตรงบริเวณรอยต่อของ ampulla และ isthmus เนี่ย ก็เป็นจุดที่อสุจิเขาจะเจอกันนะคะ เราสามารถเรียกตรงตั้งแต่ isthmus มาจนถึงเนี่ยค่ะ ถึงปากแต่ถึงตรง ampulla เนี่ยว่าเป็นท่อนำไข่นะ uterine tube นะคะ uterine tube เพราะมันเป็นท่อเล็กๆนั่นเองนะคะ มาดูรูปนี้นะคะ เพื่อให้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น อันนี้คือปากแตรเนาะปากแตร แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ampulla ตรงนี้เป็นตรงรอยต่อระหว่าง ampulla กับ isthmus นะคะ เป็นจุดที่อสุจิปฏิสนธิกัน แล้วก็ต่อมาก็เป็น isthmus นะคะ จากนั้นก็เป็น uterine horn แล้วก็เป็นตัวมดลูก แล้วก็เป็นคอมดลูก แล้วก็เป็นวาจิน่าต่อไปนะคะ ทีนี้เมื่ออสุจิมันว่ายแหวกว่ายมาจนมาถึงตรงส่วนที่เรียกว่า ampulla ละนะคะ จุดที่เขาจะปฏิสนธิกับเซลล์ไข่ มันมีกลไกอะไรเกิดขึ้นบ้าง อันแรกเลยอสุจิตัวแรกนะคะ ที่มาสัมผัสกับไข่ คืออสุจิเนี่ยเมื่อมันมาสัมผัสกับไข่ปุ๊บ มันจะเกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่า acrosomal reaction acrosomal reaction นะคะ คือกระบวนการที่ มีการหลั่งเอนไซม์ จากถุงอะโครโซมที่อยู่หัวอสุจินะคะ ซึ่งในนั้นก็จะมีเอนไซม์ที่จำเพาะที่สามารถย่อย เจาะไข่แดงของไข่แดงได้นะคะ เริ่มแรกเลยเอนไซม์พวกนี้ก็จะออกมาย่อยตรงสีเหลืองๆเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็น jelly coat หรือ jelly layer ก็คือเหมือนเยื่อวุ้นนะเป็นเหมือนวุ้น เอนไซม์อะโครโซมก็จะ มาย่อยนะคะทำให้อสุจิสามารถเจาะตรงวุ้นเข้ามาได้ เมื่ออสุจิเจาะวุ้นมาได้ อสุจิก็จะเจอ ด่านที่จะต้องผ่านอีกด่านหนึ่ง ตรงนี้เราเรียกว่า vitelline membrane นะคะ vitelline membrane คือสีน้ำเงินเข้มๆนี้นะคะ ตรง vitelline membrane เนี่ย ถ้าในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เขาจะมันก็คือ zona pellucida นั่นเองนะคะ ก็คืออาจารย์พูดบ่อยเนาะชั้น zona pellucida ก็คือ vitelline membrane นั่นแหละ ตรงชั้น vitelline membrane หรือชั้น zona มันก็จะมีคุณเห็นไหมคะ ก็เป็นเหมือนพระจันทร์เสี้ยวสีฟ้าๆอยู่ให้พระจันทร์เสี้ยวสีฟ้าๆเนี่ยเป็นตัวรับสัญญาณค่ะ ตัวรับสัญญาณ หาตัวรับเป็นตัวรับสัญญาณ ซึ่งมันจะจำเพาะกับอสุจิที่เป็นสปีชีส์เดียวกันเท่านั้น ถ้าหากว่าเป็นอสุจิตัวอื่นที่ไม่สปีชีส์เดียวกัน มันก็จะไม่เข้า มันจะรับสัญญาณกันไม่ได้นะคะ เป็นการคัดกรองเอาอสุจิที่เป็นสปีชีส์เดียวกันที่สามารถปฏิสนธิได้เท่านั้นนะคะ มาดูตัวนี้ ตัวรับสัญญาณใน vitelline membrane เนี่ยนะคะ ก็จะรับสัญญาณจากโปรตีน bindin protein โปรตีน bindin เนี่ยหลั่งมาจากหัวของอสุจินะคะ ซึ่งถ้าหาก bindin protein กับตัวรับสัญญาณตรงชั้น vitelline เนี่ยเข้าคู่กันได้ก็เหมือนแม่กุญแจกับลูกกุญแจนะคะ ก็สามารถไขประตูเข้ามาบ้านได้เองนั่นเองนะคะ เมื่อตัวรับสัญญาณรับรู้ว่าใช่อสุจิที่เป็นสปีชีส์ที่สามารถปฏิสนธิได้มีความจำเพาะกันแล้วนะคะอะโครโซม ที่หลั่งมาจาก หัวอสุจิเนี่ยก็จะมาย่อยชั้น vitelline membrane หรือย่อยชั้น zona pellucida นะคะ เนี่ยค่ะเมื่อหัวอสุจินะคะมาสัมผัสกับเยื่อหุ้มเซลล์ไข่จริงๆเยื่อหุ้มเซลล์ไข่จริงๆนะคะมันก็จะเกิดกระบวนการกระตุ้น cortical นะคะ cortical granule cortical granule เนี่ย cortical granule เนี่ยก็คือจะเป็นถุงภายในก็จะเก็บน้ำย่อยเหมือนกัน cortical granule เมื่อถูกกระตุ้นโดยหัวอสุจิก็จะหลั่ง น้ำย่อยออกมา มาย่อยเพื่อแยกชั้นระหว่างเยื่อหุ้มไข่แดงตรงนี้กับเยื่อหุ้ม vitelline membrane นะคะทำให้เยื่อหุ้ม vitelline แต่ก่อนนะเขาติดกันนะคะแต่ก่อนนะทั้งสองชั้นเนี่ยติดกันแต่พอโดนเอนไซม์ย่อยแล้วก็ทำให้ชั้น vitelline membrane น่ะยกตัวสูงขึ้นเกิดช่องว่างระหว่าง ชั้น vitelline membrane แล้วก็ชั้นเยื่อหุ้มไข่นะคะ จากนั้นอสุจิตัวนี้ก็จะเข้ามาจะเคลื่อนเข้าไปสู่ไซโตพลาซึมของเซลล์ไข่ซึ่ง มันก็จะมี การเปลี่ยนแปลงหลายอย่างมากนะคะมีการเปลี่ยนแปลงของศักย์ไฟฟ้ามีการเปลี่ยนแปลงโดยการมีการหลั่งแคลเซียมไอออนออกมามากขึ้นเมื่อมีแคลเซียมไอออนออกมามากขึ้นก็จะทำให้ไฮโดรเจนไอออนมีลดลงค่าภายในของเยื่อหุ้มเซลล์ไข่เนี่ยก็จะมีความเป็นด่างนิดๆนะคะมีการกระตุ้นให้มีการสังเคราะห์โปรตีนมากขึ้นนะคะมีกระบวนการเมตาบอลิซึมมากขึ้นและที่สำคัญหัวอสุจิที่เข้าไปในเซลล์เยื่อหุ้มไข่ของไข่แดงเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะกระตุ้นให้ไข่แดงพัฒนาต่อคือไข่แดงตอนที่ตกมาเนี่ยมันยังไม่ใช่ไข่แดงที่สมบูรณ์มันเป็นไข่แดงที่อยู่ในระยะพักตัวของระยะ metaphase 2 หรือบางชนิดจะเป็น metaphase 1 อสุจิหัวอสุจิที่เข้าไปเนี่ย มีโครโมโซมเป็น 1N ละแต่ไข่อ่ะยังพัฒนาเป็นไข่ที่มี 1N ยังไม่ได้มีโครโมโซมยังไม่ได้ 1N อสุจิที่เข้าไปก็จะกระตุ้นให้เซลล์ไข่ มีการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส 1 ไมโอซิส 2 จน สมบูรณ์นะคะสุดท้ายเซลล์ไข่ก็จะมีโครโมโซมเป็น 1N เมื่อเซลล์ไข่โครโมโซม 1N บวกกับเซลล์อสุจิที่มีโครโมโซม 1N fertilize กันเรียบร้อยก็จะได้สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า embryo ซึ่งมีจำนวนโครโมโซมเป็น 2N นั่นเองนะคะแล้วก็ embryo นี้ก็จะพัฒนาตัวเองต่อไป cleavage ตัวเองต่อไปจนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นๆนะคะ เอามาดูภาพนี้อาจารย์ก็ชอบนะคะภาพนี้น่าจะเข้าใจดีจะสรุปได้ค่อนข้างดีทีเดียวเริ่มแรกตรงนี้หัวอสุจินะคะเมื่อมาสัมผัสกับ jelly layer หรือ jelly coat หรือชั้นวุ้นนะคะวุ้นเนี่ยแหละเจลลี่เหมือนวุ้นอะโครโซมถูกกระตุ้นนะคะก็จะอสุจิก็จะหลั่งเอนไซม์จากอะโครโซมออกมาเอนไซม์จากอะโครโซมก็จะมาย่อยวุ้นนะคะย่อยวุ้นไปย่อยวุ้นไปย่อยวุ้นไปจนมาสัมผัสกับชั้น vitelline layer นะคะหรือ vitelline membrane นะคะจากนั้นโปรตีน bindin นะคะที่มาจากหัวของอสุจิก็ไปจับเข้ากับตัวรับสัญญาณของชั้น vitelline layer หรือชั้น zona pellucida ปรากฏว่าเข้าคู่กันได้จำเพาะการเป็นสปีชีส์เดียวกันสามารถปฏิสนธิได้อะโครโซมก็สามารถย่อย vitelline layer หรือ zona pellucida ต่อได้เมื่อย่อยได้ต่อแล้วนะคะ เซลล์หัวส่วนนิวเคลียสของอสุจิเนี่ยเมื่อเข้าไปสัมผัสกับ เยื่อหุ้มไข่แดงที่แท้จริงเยื่อหุ้มไข่แดงที่แท้จริงเนี่ยมันจะกระตุ้นให้เยื่อหุ้มไข่แดงน่ะเกิดการปลดปล่อยเอนไซม์จาก cortical granule นะคะเอนไซม์จาก cortical granule ก็จะมาย่อยแยกชั้นระหว่าง vitelline layer หรือชั้น zona pellucida ให้มันแยกชั้นกับ ชั้นเยื่อหุ้มไข่แดงทำให้เกิดมีช่องว่างระหว่าง vitelline layer หรือ zona pellucida กับเยื่อหุ้มไข่แดงมากขึ้น ประกอบกันก็จะมีการปลดปล่อยแคลเซียมออกมาอย่างมากนะคะทำให้ พื้นผิวตัวนี้เปลี่ยนไปนะคะ กลายเป็นว่า fertilization layer ก็คือ การเกิด fertilization layer หรือ envelope เนี่ยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้มีอสุจิตัวอื่นมาผสมพันธุ์ซ้ำ เพราะยังไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตในโลกนี้ที่เป็นสิ่งมีชีวิต 3N ใช่ไหม เพราะถ้ามีอสุจิ 2 ตัว ไข่ 1 อัน ก็จะเป็นกลายเป็นสิ่งมีชีวิต 3N ซึ่งไม่มีนะคะ ที่ไม่มีเพราะว่ามันมีกระบวนการต่างๆนี่แหละเพื่อปฏิเสธไม่ให้อสุจิมาปฏิสนธิซ้ำนั่นเองนะคะ มาถึงตรงนี้ก็หวังว่านักศึกษาจะเข้าใจเรื่อง fertilize มากขึ้นนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทบทวนฟังบ่อยๆ แล้วทำตามคิดตามนะคะ แล้วคุณจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น ขอให้โชคดีนะคะ